เพราะอะไรลิเวอร์พูลจึงยอมจ่ายแพงกับเบอร์ สิบ ที่ชื่อ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ หลังสโมสรลิเวอร์พูลประกาศความพร้อมที่ราคามากกว่า ร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท เพื่อหวังกระชากตัวศิลปินลูกหนังหมายเลข สิบ ชาวเยอรมนี อย่าง ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ จากสโมสรไบเออร์ เลเวอร์คูเซนไปร่วมทีม คำถามต่างๆนานาจากเหล่า เดอะ ค็อป จึงค่อยๆเริ่มก่อตัวขึ้นทีละเล็กทีละน้อย โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าเหตุใดวอนเดอร์คิดผู้นี้จึงเป็นเป้าหมายการเสริมทัพครั้งสำคัญของทีมหงส์แดง ทั้งๆที่แผงมิดฟิลด์ชุดแชมป์ฤดูกาลล่าสุดตามแท็กติกของอาร์เนสล็อตผู้เป็นกุนซือซึ่งประกอบไปด้วยสามนักเตะกำลังหลักอย่างไลแอน กราเฟนแบช อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และโดมินิก โซโบสไลเล่นกันได้อย่างเข้าขาลงตัว และน่าจะจับจองตำแหน่งตัวจริงเอาไว้ได้อย่างมั่นคงแล้ว ฟลอเรียน เวียร์ตซ์แตกต่างหรือมีความพิเศษมากกว่าแผงมิดฟิลด์ชุดปัจจุบันของทีมแชมป์ลีก ยี่สิบ สมัย มากจนถึงขนาดที่ผู้บริหารกลุ่มทุน เฟดเวย์ สปอร์ตกรุ๊ป หรือ เอฟ เอส จี เจ้าของทีมลิเวอร์พูลซึ่งขึ้นชื่อลือชาในเรื่องการซื้อนักเตะคุณภาพภายใต้ราคาที่เหมาะสม ยินดีที่จะยอมจ่ายราคาแพงสำหรับนักเตะเพียงคนเดียวจริงๆใช่หรือไม่ วันนี้เราลองไปพยายามค้นหาคำตอบที่น่าสนใจนี้จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาให้คุณได้ร่วมกันพิจารณา